ฉะนั้นสมัยปัจจุบันนี้ ถ้าหากว่าเรามาประพฤติธรรมะปฏิบัติธรรมะนั้นธรรมะนั้นยังเป็นของมีสมัยอยู่ ไม่ได้สมัย ทุกวันนี้ยังทำดีก็ดีอยู่ทำชั่วมันก็ชั่วอยู่ ทำบาปมันก็เป็นบาปอยู่ทำบุญก็เป็นบุญอยู่อย่างเก่านั่นเอง อืมไม่ได้นอกเหนือไปที่ไหนนั่นธรรมะยังคงที่ คนยิ่งหนีจากธรรมะ ธรรมะยังยืนตัวอยู่ อืม ฉะนั้นทุกวันนี้ให้มนุษย์ทั้งหลายมาฟังธรรมะ มาฟังธรรมะ ให้รู้จักธรรมะให้เป็นธรรมะ นอกอื่น จะดีกว่านี้ไม่มีแล้ว พวกเราทั้งหลาย เมื่อเราสร้างความดีขึ้นมานี้ในจิตใจของเราทุกคนแล้ว มันจะได้มีความดีเกิดขึ้นมา ถ้ารู้จักความดีเช่นนี้ถ้าความดีเกิดขึ้นมาในโลกของเรานี้แล้วเป็นต้นมันก็หมด ในความไม่ดีหมดโทษหมดทุกข์ทั้งหลาย แต่ทุกวันนี้มันพูดกันยาก มันพูดกันยากมันพูดกันลำบากทุกวันนี้ อืมก็เรียกว่ามันเป็นไปตามสมัยของมันอย่างนี้ แต่ครูกับนักเรียนก็เหมือนกันสมัยก่อนเห็นกันโอ้ยกลัวเกรงเคารพครูบาอาจารย์เฒ่าแก่ สมัยนี้นักเรียนกับครู มันไม่กลัวแล้ว มันเป็นมันเข้าใจว่าครูก็เป็นคนเหมือนกัน ครูก็เป็นคนสอนเรา รัฐบาลเขาจ้างมันเป็นลูกจ้างเราไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องเกรง มันไม่ติดภาพเสมอกันแล้วอย่างนี้เป็นต้น นี่ในการเคารพอย่างนี้มันการคารวะเคารพอย่างนี้มันขาดไปในใจของคนทุกคนอย่างนี้ อืม มันก็เสื่อมเท่านั้นเลย พ่อแม่กับลูกทุกวันนี้ก็เหมือนกันสมัยก่อนพ่อแม่มีอำนาจ บอกลูก ลูกหลานต้องอยู่ใต้ความปกครอง ถ้าเป็นคนคนแก่อย่างโยมเนี่ยในบ้านนั่นในตำบลนั่น จะว่าให้ลูกหลานคนใดก็ได้ เรื่องนี้ว่าไม่ก็ได้ ว่าไม่ได้ ทำไม ทุกวันนี้ความรู้คนมันมี ความฉลาดแต่คนฉลาดมันโง่ คนฉลาดมันโง่มันก็ยิ่งเป็นพิษกว่าคนโง่มันโง่ไปอีก สมัยก่อนนั้น เป็นคนไม่ฉลาด สมัยก่อนเป็นคนไม่ฉลาด แต่เป็นคนไม่โง่ ไม่เบียดเบียนใครซื่อสัตย์สุจริต ของใครของมันรู้จัก ทุกวันนี้มันไม่อย่างนั้นแต่ก่อนไม่ก้าวก่ายกันเดี๋ยวนี้มันก้าวก่ายกันเท่านั้น การเคารพคารวะอย่างนี้ ขาดไปในโลก โลกนี้ก็เสื่อม จิตใจมนุษย์ทั้งหลายก็เสื่อมโทรมลงไป คุณสมบัติของมนุษย์นั่นก็ไม่มี ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมานี่ยังดีอยู่ยังมีอยู่ แต่ก็ยังมีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มน้อยๆทุกวันนี้มันจะหมดไป อืม เหมือน ทางชาวยุโรปเขาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีธรรมะอะไร จนความเดือดร้อนมันกระวนกระวายขึ้นจนมันรู้ธรรมชาติทู่มันเอง อืมแล้วมันก็หวนกลับมาหาทางปฏิบัติให้ใจมันเป็นสุข ให้ใจมันสงบ อืมนี่ธรรมชาติอันนั้น พวกเราทั้งหลายนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละเป็นต้นมันลืมตัวลืมตน แยกกันหมด ไม่รู้จักเคารพครูบาอาจารย์ไม่รู้จักเคารพพ่อแม่ ถ้าคนไม่เคารพคารวะกันแล้วมันก็หมดสิทธิ์เท่านั้นขาดจากกันแล้ว ภรรยาสามีไม่เคารพกันแล้วอุดมคติไม่ถูกกันแล้วก็แยกทางกัน นะเจ้านายก็ราษฎรความเห็นไม่ถูกต้องกันแล้ว มันก็แยกทางกันบ้านเมืองแล้วก็วุ่นวายขึ้นมาเท่านั้นเอง ทั้งหลายเหล่านี้เพราะอะไรมันขาดธรรมะ ขาดการปฏิบัติ เพราะอาศัยความโลภ อาศัยความโกรธอาศัยความหลงนั่นแหละมันเป็นเหตุ ที่คนเราไปห่างเหินจาก ส่วนหลักพุทธศาสนาอยู่เมืองไทยทุกวันนี้ ก็ไปฟังธรรมกันเข้าไปวัดกัน ไม่รู้เราไปทำไมอะไรกันแต่ไม่มีธรรมะในใจของเรา ถึงแม้แต่การกระทำบุญเป็นนี่มองมองดูสิ งานกองบวชก็ดี นะงานกฐินก็ดี งานบุญอะไรต่างๆเหล่านี้ไปมองมองดูเขาทำบุญกันสมัยนี้ ทำบุญกันเพื่อยุยงส่งเสริมกิเลสให้เกิดขึ้นมาเท่านั้นเนี่ย ถ้าอาตมาไปมองมองดูแล้วว่ามันทำเพื่อความสนุกกัน แต่มองเขาไปอีกข้างในเขาไปอีกนะ มันเป็นการกระทำบาปกัน แต่เอาบุญมากลบเกลื่อนซะ ให้บาปนั้นมันหายไป ที่ว่าบุญ แต่เหมือนกันกับคนคนหนึ่งเกิดมาชื่อว่านายบุญ แต่เราทำแต่บาป เขาจะเรียกถึงนั้นแต่ว่านายบุญนายบุญ แต่ว่านายบุญนั่นไม่เคยรู้จักบุญ สร้างเป็นตัวความชั่วแก่ตัวเขาก็เรียกว่านายบุญนายบุญอยู่นั่นเอง การกระทำบุญทุกวันนี่ก็เหมือนกันตรงนั้น อืมทำบาปสักเท่าไรก็ตามเถอะก็เรียกว่าบุญ เพราะเอาบุญไปกลบเกลื่อน ทำบุญเท่าไรเป็นต้นยิ่งทำใจให้ต่ำลงไปให้ถอยลงไปให้น้อยลงไป ก็เลยเป็นว่านักบุญใจบาปไป ฉะนั้น ทั้งพุทธบริษัททั้งหลายก็ชอบจะเป็นอย่างนั้น อันนี้เพราะขาดอะไร อืมนะก็ขาดการปฏิบัติอย่างแท้จริง ทายกทายิกาตามชาวบ้านของเราลงนี้ เขาจะมีศีลห้าศีลแปดนี่มันจะมีกี่คนในสมัยนี้ นอกจากคนคนโบราณโบราณยังเหลืออยู่บ้านละเก้าคนสิบคนจะสนใจ นับในปัจจุบันนี้น้อยที่สุด จะมี จะมีศีลมีธรรมนี่จะสนใจในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ฟังธรรมกันไปก็ฟังไปไปวัดทำบุญก็ทำกันไป ทำไปอย่างนายบุญทำนั่นแหละแต่ทำบาปอยู่เรียกว่านายบุญ มันก็เป็นบุญอยู่อย่างนั้นแหละแต่ว่า บุญของนายบุญ แต่ว่าการกระทำมันผิดมันเป็นบาป ทีนี้เมื่อเราทำไม่ถูกความเห็นเราก็ไม่ถูกต้อง เมื่อความเห็นไม่ถูกต้องเป็นก็เป็นไปอันนี้อาตมาเคยตักเตือนหลายแห่งเหมือนกัน การกระทำบุญกินกินทานนี่มันเสียข้าวเสียของนะ เรานานๆทำบุญทีหนึ่งนะ บางทีทำบุญจะจะสู้คนอยู่เฉยๆไม่ได้ก็มี เพราะเขาไม่ทำบาปเท่านั้นเขาก็มีดีอยู่แล้ว เราทำบุญสามวันสามคืนแต่ทำบาปสามวันสามคืนนี่มันจะสู้เขาไม่ทำบุญไม่ได้ เขาอยู่เฉยๆอยู่เขาก็ไม่มีบาป เนี่ย อันนี้ให้รู้จักบุญ บุญนั่นไม่ใช่ความสนุกไม่ใช่ความสนาน เมื่อทำแล้วเกิดความสะดุดเกิดความสังเวช ในที่นี้พิจารณา ถึงเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ลดมานะทิฏฐิลงไปให้ใจเข้าสู่ธรรมะถึงความสงบเกิดจิตมันเป็นบุญ อันนี้ทำบุญกันก็ไม่ใช่ถูก นี่ฉะนั้นทำบุญใจคนก็ไม่เป็นบุญ เพราะไม่ถอน ทำบุญเพื่อไม่ถอนกิเลสออกจากใจของเรา เมื่อทำบุญก็เพื่อจะเอาบุญ ฉะนั้น การละบาปนั่นไม่มีการละความผิดไม่มีบุญมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ บุคคลทำบุญในสมัยนี้ชอบทำอย่างนั้นจ้ะ กินเหล้ากินยากันเล่นอะไรต่างๆนานาทุกอย่าง อย่างนี้ ถ้าฟังเทศของพระก็เทศไปงั้นนะ เทศไปชั่วคราว เอาเรามากินกันแต่นิมนต์พระเทศให้ฟัง เทศแต่ก็ง่วงเหงาหานอนอยู่ รำคาญพระเทศใจพระเทศเป็นรำคาญใจจะตายไปแล้วนะ ฉะนั้นน่ะ มีจะคิดกันเรื่องเมื่อไรจะหยุดเนาะ เมื่อไรจะหยุดเนาะรำคาญเนาะเมื่อไรจะหยุดเนาะ ไม่คิดว่าจะเอาความฉลาดในธรรมะนั้นไปปฏิบัติรำคาญใจแต่นั้น อืมนี่ บางแห่งจึงเคยมีว่าเอ้ย ไอ้พวกเราทั้งหลาย ให้ทางให้ทาง ท่านอาจารย์ท่านจะกลับวัดไปแล้ว ที่เราว่า ได้พระไม่อ้อมนั่นไม่รู้เรื่องอย่างนี้ก็มีนะ อืมทีนี้จะเรียกว่าการทำบุญไม่ถูกบุญมันไม่พบบุญกันใจคนมันจึงเป็นบาป มันขาดการประพฤติขาดการปฏิบัติ อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้เสียโดยมากในปัจจุบันนี้ นี่ฉะนั้นพวกชาวพุทธเราทั้งหลายจึงไม่เข้าถึงธรรมะ เมื่อไม่เข้าถึงธรรมะเรื่องพุทธศาสนาแล้วนี่ก็เหลือไปเท่านั้น นะ เหมือนกันกับถาดทองคำใบหนึ่งเอาทิ้งไว้ เขาไม่สนใจกัน ถึงแม้เนื้อมันจะเป็นทองคำอยู่เป็นต้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์แก่คน ธรรมะที่คำท่านพูดไปนั้นเป็นความจริง เป็นความดี ถ้าคนไม่เอาไปปฏิบัติแล้วเป็นต้นในคำพูดอันนั้นมันก็มีประโยชน์อะไร อาหารที่อร่อยอร่อยก็จริง ถ้าบุคคลไม่เอาไปบริโภคแล้วมันก็มีประโยชน์เลยมันก็หมดความหมายอย่างนั้น พระพุทธธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นที่พึ่งของพวกเราท่านทั้งหลาย อย่างดีถ้าเราไม่เอาเป็นที่พึ่งจริงๆแล้ว อืม อันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีสาระอะไรอย่างนี้ คนทำบุญมาเห็นบุญ คนทำบุญมาเห็นบุญ อืม มันจะมีอะไรดูดดื่มเข้าไปแล้ว มันก็คลายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้เราพูดถึงโยมพวกพระเจ้าประสงค์ก็เหมือนกันทุกวันนี้ เนี่ยพุทธบริษัทของเรามันเสื่อมไปโดยวิธีอันนี้ จะปฏิบัติตามธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าของเราทำหน้าที่ให้เราเป็นพระก็ไม่มีกันแล้ว มันทั้งสองฝ่าย ไอ้พุทธบริษัททั้งหลายก็อย่างนั้น อืม นะ ทีนี้ไอ้พวกเรามันถึงถึงความเสื่อม อืมความเสื่อม ตามความเป็นจริงแล้วนั้น ไอ้ความจริงเนี่ยยังตั้งอยู่ ใครจะปฏิบัติตามอันนี้ก็ยัง ยังไม่เสื่อม ใครจะปฏิบัติตามไม่ปฏิบัติตามอันนี้ท่านก็ไม่เสื่อมไอ้ความดียังตั้งมั่นอยู่อย่างนั้น อืมฉะนั้นมันเป็นเรื่องจิตใจของมนุษย์ฉะนั้นความสุขทั้งหลายนั้นก็เรียกว่ามันอยู่ที่จิตใจของมนุษย์เราทั้งหลาย ถ้าเรามีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทำใจไม่ให้ถูกต้องตามธรรมะไม่ให้มีความสุขแล้ว มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรตรงนั้น สร้างบ้านขึ้นหลังหนึ่งสวยๆแต่เราไม่มีความสุขเมื่อจะนอนอยู่ในบ้านนั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรมันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น อันนั้นมันของภายนอก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเราให้สนใจของภายใน คือจิตใจของเจ้าของนี้เอง ถ้าเรารู้จักโลกเมื่อไรเป็นต้นมันก็สบายเมื่อนั้น ถ้าเราไม่รู้จักโลกแค่อย่างเดียวอันนั้นเป็นเป็นวุ่นวายกันทั้งประเทศชาติทั้งบ้านเมืองทั้งครอบครัวทั้งตัวเองก็ดีเป็นต้น ถึงเมื่อจะจนมันก็เป็นทุกข์ถึงเมื่อจะรวยมันก็เป็นทุกข์มันเป็นทุกข์อยู่นั่นเองเนี่ย เพราะความคิดผิดนั้น อันนี้ก็เหมือนกันกันนั่นเนี่ย อาตมาเห็นว่า อายุผ่านนี้แล้วในช่วยโลกมาก็พอสมควร นะ ในช่วยโลกมาก็พอสมควรแล้วช่วยธรรมะทางศาสนาก็พอสมควร อืมอย่างพระจร ที่มาเยี่ยมวันนี้เนี่ย อาตมาว่าค่อยๆพยายามคลี่คลายออกมาตั้งตัวให้มัน ให้มันสบาย เอาสมบัติของเราเข้าไปไว้ในใจของเราจะดี ไม่ให้มันวุ่นวาย ชีวิตอินทรีย์ของเราเนี่ย ไม่ได้ทำสัญญากันไว้นะ อีกกี่วันกี่ปีกี่เดือนนี้ไม่รู้นะ บางคนก็รู้แต่วันเกิดอาตมาก็เห็นว่าวันเกิดก็ยังไม่รู้อีก บางคนเขาก็เถียงว่ารู้ ทำไมถึงรู้ แม่บอกแม่ พ่อบอกเนี่ยก็เขาบอกมาบางทีจำผิดไปว่าไง ไอ้ความเป็นจริงนี่วันเกิดแล้วก็ไม่รู้วันตายก็ไม่รู้ด้วยทั้งสองข้าง บัดนี้ทั้งสองอย่างนี้แหละไม่ไว้ใจเสียด้วยนะ ไม่มีทางที่จะไว้ใจ ฉะนั้นอาตมาเห็นว่า ควร ควรสร้างจิตของเราให้รู้จักให้ฉลาด เพราะจิตเป็นคนทำงาน ถ้าคนทำงานไม่ฉลาดการงานมันก็เหลว ถ้าคนทำงานโง่เป็นต้น การงานทั้งหลายก็ไม่ดี ดูสิ คนเราหนึ่ง ตาหนึ่งหูหนึ่งจมูกหนึ่งลิ้นหนึ่งกาย ถ้าหลับมาเฉยๆเขาก็มาทิ้งให้ใจตรงนั้นนะ เขาไม่รับรู้ก็ไปผลมาทิ้งใส่ทิ้งใส่ทิ้งใส่ให้ใจเป็นคนทำงาน ให้ใจเป็นคนทำงานทำไมเราจะไม่ต้องฝึกใจให้ฉลาด ถ้าใจเราไม่ฉลาดมันก็แย่ขนาดไหนเขาไม่ทำงาน ตาเขาไม่ยากนะเขาดูมาแล้วเขาก็ทิ้งให้เรา หูเขาฟังมาแล้วเขาก็ทิ้งให้เรา จมูกเขารับมาแล้วเขาก็ทิ้งให้เรา กายเขารับมาแล้วเขาก็ทิ้งให้เรา ถ้าเราเป็นคนโง่มันก็เป็นท่าของกิเลสตัณหาทั้งนั้น มันก็บทหนทางเท่านั้น อืม ฉะนั้นอาตมาถึงว่า อายุพานเนี่ยควรมาภาวนาเสีย ในปัจจุบันนี้ที่สร้างผลงานความดีมาในอดีตก็พอสมควรแล้ว มาถึงปัจจุบันนี้อายุหกสิบเจ็ดสิบกว่าแล้วนี่นะ อืม สร้างอะไรขึ้นมาอีกหลายอย่าง ให้มีความสงบ อืมถ้าหากว่าเราไม่สร้างในตัวของเราอีกมันก็ ลำบากนะ อืมเมื่อลำบากมันลำบาก อืม อืมพระพุทธเจ้าของเราก็เหมือนกันฉันนั้น ถ้าเราบำเพ็ญมาพอสมควรแล้วท่านก็วางภาระท่านก็ปล่อยภาระวางอายุสังขาร ปลงอายุสังขารหมายความว่าอยู่ให้สงบ จิตทางนอกให้มันน้อย การสั่งสอนประชาชนเราก็ให้น้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆมาสอนเจ้าของให้มาก เป็นต้นเมื่อปัจฉิมโอวาทของท่าน เมื่อท่านจะไป